ค่ะวันนี้มาเจอการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ เมล็ดพันธุ์ผักที่เป็นพันธุ์ผักที่เราเก็บเองนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ผักกระจ้อน นี่อีตู่ผักอีตู มีผักกาดหิน แล้วก็อันนี้ผักชีหอม โอ้อันนี้มี อันนี้ผักเสียน ผักเสียน อันนี้การเป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักที่เป็นของบ้านๆเลยนะคะ ของชาวบ้านนี่นี่ชีลาว นี่ทดลองซื้อแล้วนะคะ จะเอาไปปลูกค่ะ เราเก็บเมล็ดพันธุ์ผักแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องซื้อซื้อที่เป็นอ่าของค้าที่ผลิตเลยนะคะ นี่เราปลูกเอง เก็บเมล็ดพันธุ์เอง แล้วเราก็จะมาขยายพันธุ์ต่อ แล้วก็ที่ตลาดนี้นะคะ ตลาดตะการพืชผลนี่แม่ค้านะคะ ปลูกเอง เก็บเมล็ดพันธุ์เอง แล้วก็นำมาขายเอง
เอาที่ละผักบุ้งมาแถมให้เอาไป
<laughs> ค่ะบอกให้ฟังเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ อันนี้น่าสนใจมากไม่เคยเห็นค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์
อันนี้เมล็ดพันธุ์ทำเพาะเองแล้วก็เอามาขาย
ค่ะ ค่ะ
เอามาขายนี่ตัวนี้ผักบุ้ง
อ๋อ
ขึ้นช่าย
ค่ะ ค่ะ มีมีหลายพันธุ์บ่คะที่เก็บเองเพาะเอง
เสี้ยน คะ
ค่ะ
นี่ก็มีกาดหินมีผักขมนี่ล่ะบ้านนอกเรามักปลูกผักขม
อืมค่ะ
ขมน่ะสิปลูกได้
ค่ะ
กับผักเสี้ยนเสี้ยนนี่หว่านหว่านไปไสมันก็ออก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วที่เอามาขายนี่ก็คือ ถ้าตัวใดเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ก็ก็เก็บแม่นบ่คะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอามา
ค่ะ
มาตรงนี้
ค่ะอันนี้แถมให้
โอ้ยดีจัง โอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้อุดหนุนเดี๋ยวจะไปไปปลูกอยู่บ้านค่ะ นี่เดี๋ยวจะคิดฮอดอยู่นี่ตะการพืชผล <laughs> เดี๋ยวไปปลูกศรีสะเกษ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเดี๋ยวเก็บให้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่คือเมล็ดพันธุ์ที่เราไม่ค่อยไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เราจะไปซื้อตามร้านค้าแบบนี้ แต่ที่นี่ตะการพืชผลมีแบบนี้ด้วยนะคะอืมนี่มันเป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้มะส้มป่อยเขาเอิ้น
อ๋อแบบสมปอย
เพชรมุด
โอ้โหโอ้ค่ะ
บ้านนอก
ค่ะค่ะอ๋ออันนี้สมปอยอืม
บ้านนอก พาไปจีจี
ค่ะค่ะ
เอาลงใน
อืมอืมค่ะค่ะโอ้นี่ที่นี่ตระการพืชผล
ค่ะ
นี่ค่ะ โอ้ ตลาดใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เห็นแบบประทับใจมาก ซึ่งสิ่งนี้เราอยากให้คนไทยนะคะ เราเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะ เยี่ยมมากเลย